สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับวันนี้โอมจะมาวิเคราะห์ไฟท์ที่โคตรเดือดเลยนะครับแล้วก็วิเคราะห์อีกแล้วเนี่ยระหว่างเคียมรันนาบาติ vs กับเสือแบล็ค ท.พราน49ครับทุกคนที่จะต่อยกันในวันที่28 เดือน 6 นี้นะครับเพราะว่าเคียมรันเนี่ยล่าสุดคือได้ปะทะกับกุหลาบดำใช่ไหมแต่ว่ากุหลาบดำเนี่ยน่าจะติดปัญหาอะไรบางอย่างนะครับจนต้องเปลี่ยนตัวคู่ชกกลายเป็นเสือแบล็ครับจบเองนะครับแล้วก็เสือแบล็คเนี่ยกลายเป็นไฟท์ล้างแค้นของเสือแบล็คนะเพราะว่าเสือแบล็คเคยแพ้เคียมรันเพียงแค่ยกที่1ในเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับคือไวมากจริงโดนเข่าแล้วก็โดนหมัดนะครับแบบจังๆเลยคือหลับลุกแบบไม่จอดไม่แจวเลยนะครับผมแล้วก็เมื่อวานเนี่ยคลิปนี้จริงๆแล้วผมอัดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าตัวการ์ดนะฮะดันเสียทุกคนแล้วก็ไฟล์ที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันก็ถูกดึงออกมาใช้ไม่ได้เหมือนกันผมก็เลยต้องไปซื้อตัวการ์ดใหม่นะครับก็เมื่อวานก็เลยรีบไปซื้อเลยตอนทำงานอะไรเสร็จแล้วนะครับตอนกลางคืนก็รีบขับรถไปซื้อที่ห้างนะฮะตอนนี้ก็เลยเอามาใช้เนี่ยเป็นการ์ดใหม่เรียบร้อยแล้วผมก็พูดกันตามตรงนี่ครับว่าเคียมรันเนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวที่สุดที่เสือแบล็คเคยเจอในรายการ ONE แล้วนะครับและนอกจากนั้นเสือแบล็คเนี่ยเคยเจอเคียมรันเมื่อตอนที่เสือแบล็คยังไม่ได้เข้า ONE เลยทุกคนแต่ผมพูดนะฮะว่าวันนั้นกับวันนี้มันจะต้องไม่เหมือนเดิมครับเพราะว่าด้วยประสบการณ์การผ่านมวยของเสือแบล็คและการฟิตซ้อมร่างกายของเสือแบล็คเนี่ยมันมีพัฒนาการที่ดีมากยิ่งขึ้นครับมันไม่ได้เป็นเสือแบล็คในอดีตนะครับเพราะว่าพัฒนาการของเสือแบล็คที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั้นนะก็ทำให้ฝีไม้ลายมือเขาอ่ะดีมากขึ้นเป็นลำดับครับทั้งการพัฒนาตัวเองเนี่ยร่างกายการฟิตซ้อมการกินกันอยู่คือซ้อมถึงด้วยครับรวมถึงคู่ซ้อมของเสือแบล็คเนี่ยก็ได้ทั้งพี่บัวขาวได้ทั้งซุปเปอร์เล็กเนี่ยมีโอกาสได้ไป train ให้ได้เข้าไปผลัดเปลี่ยนดูแลเสือแบล็คนะฮะผมก็เลยมั่นใจว่าเสือแบล็ควันนี้จะดีกว่าเสือแบล็คในวันนั้นแน่นอนและเคียมรันอาจจะไม่ได้น็อกเสือแบล็คเนี่ยง่ายเหมือนในอดีตแล้วนะครับเพราะอย่างอวตารหรือพงศิริที่เคียมรันเคยเอาชนะมาได้เนี่ยผมมั่นใจว่าเสือแบล็คเนี่ยเหนือกว่า2คนนี้ทั้งคู่นะครับในสายตาของผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็น่าดูเหมือนกันเพราะว่าทั้งพงศิริแล้วก็อวตารเนี่ยทำอะไรเคียมรันนาบาติไม่ได้เลยนะครับด้วยสไตล์การต่อยมวยของเคียมรันที่เรียกได้ว่าใช้ footwork step แบบคิกบ็อกซิ่งบวกกับมวยสากลและ basic การออกหมัดเย็บการกระแทกหมัดหน้าหรือการออกหมัดเนี่ยเหมือนมวยสากลเปี๊ยบเลยนะครับแล้วก็ลูกเตะลูกถีบเนี่ยก็ feel เหมือนคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ดันต่อยในกติกามวยไทยนี่คือเป็นสไตล์ของเคียมรันเพราะฉะนั้นเคียมรันจะมีลูกผสมผสานที่ค่อนข้างหลากหลายและลงตัวมากๆนะครับทำให้เขากลายเป็นนักชกที่อาวุธหนักรุนแรงและรวดเร็วนะครับทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจับทางเขาได้ยากและมีความหลากหลายด้านการออกอาวุธเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ส่วนสูงที่สูงถึง 178 เซนของเคียมรันเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้ในเวทนี้ที่เป็นนักมวยไทยส่วนใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับเพราะว่าเคียมรันเนี่ยส่วนสูงเทียบเท่ากับพี่โจณัฐวุฒิเทียบเท่ากับซุปเปอร์บอลเลยนะ จริงๆ คือไปต่อยในเวทของซุปเปอร์บอลเวทตะวันฉายเนี่ยต่อยได้เลยนะครับหรือไม่ก็ไปเจอซิงกิสเนี่ยผมก็มั่นใจว่าเขาก็ทำได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ารูปร่างลักษณะเขาเนี่ยไม่ได้เสียเปรียบเลย เพียงแค่ว่าเขาแค่อัพน้ำหนักขึ้นไปเนี่ยก็คือทำได้เหมือนกันนะครับนี่คือเป็นจุดเด่นของเคียมรันฮะแล้วก็อายุเนี่ยอยู่เพียงแค่ 29 ปีเท่านั้นนะครับก็ไล่เลี่ยกับเสือแบล็คเลยเพราะเสือแบล็คตอนนี้อายุ 27 ปีนะครับแต่ส่วนสูงเนี่ยเสือแบล็คสูงเพียงแค่ 170 เซนเองครับถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแต่ถามว่าจริงๆแล้วเสือแบล็คเนี่ยเตี้ยไหมในเวทนี้ไม่ได้เตี้ยนะครับแต่เคียมรันแม่งดันสูงกว่าปกติแค่นั้นเองครับ8 เซนกับลักษณะการชกแบบเคียมรันทำให้เสือแบล็คลำบากใจแน่นอนครับเพราะว่ายิ่งชกแบบตีหัวเข้าบ้านเนี่ยมันจะทำให้เสือแบล็คเนี่ยจับทางได้ยากนะทุกคนและที่สำคัญคือแม้ว่าเสือแบล็คจะ6ไฟต์รวดชนะแบบไม่เคยแพ้ใครเนี่ยครับและทำคู่ต่อสู้ต่อยแบบไม่ครบยกเนี่ยได้ถึง4ไฟต์ด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นเครื่องการันตีสำหรับเสือแบล็คนะครับว่าเขาเนี่ยมีพัฒนาการที่มากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเจอทั้งฝรั่งเจอทั้งคนไทยเนี่ยเสือแบล็คฟาดได้หมดครับด้วยอาวุธที่หนักรุนแรงและการชกที่ค่อนข้างรัดกุมของเสือแบล็คที่มีมากยิ่งขึ้น และเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมาณปัจจุบันทำให้เคียมรันที่มาเจอเสือแบล็คในวันนี้เนี่ยจะบุ่มบ่ามต่อยเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แต่เคียมรันเป็นมวยที่ฉกฉวยโอกาสได้ดีครับเพราะฉะนั้นเขารอดูโอกาสรอดูจังหวะเนี่ยก็ไม่เสียหายสำหรับเคียมรันเหมือนกันครับผมก็ยังมองว่าเคียมรัน2ไฟท์ที่ชนะรวดสำหรับ ที่มาต่อยใน ONE เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยครับก่อนที่เขาจะเข้า ONE เนี่ยเคียมรันก็ฟาดชัยชนะเก็บมาเรียบเหมือนกันทุกคนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจได้เป็นอย่างดีว่าเขาเนี่ยคือของจริง และสไตล์การชกแบบนี้เนี่ยทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเอาชนะเขายากครับและยากมากๆด้วยสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดของเคียมรันแน่นอนนะครับว่าถ้าให้โอมพูดตรงๆเนี่ยเคียมรันมีโอกาสเอาชนะคะแนนเสือแบล็คเนี่ยไปได้มากกว่าถึง 80% ด้วยกันครับและ 20% นั้นอยู่ที่เสือแบล็คครับทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเยอะจริงๆครับเพราะว่าถ้าวัดกันที่คะแนนรุ่นๆแบบเน้นการเข้าทำเน้นการเก็บอาการ เน้นจังหวะการออกหมัดหรือเน้นอาวุธที่โดนเนี่ยฮะเคียมรันมีโอกาสเอาชนะได้มากกว่าอยู่แล้วด้วยช่วงที่ยาวและการต่อยที่ชาญฉลาดแบบนี้ มันทำให้เสือแบล็คเนี่ยจะต้องกินคะแนนแบบเปล่าๆฟรีๆเนี่ยไปอีกเยอะและหมัดของเสือแบล็คที่ออกมาเนี่ยมันหนักไหมมันหนักนะครับแต่ถามว่าความถี่และลูกรวดเร็วเนี่ยและการออกที่บ่อยกว่าเนี่ยแพ้เคียมรันทุกประตูครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมั่นใจว่าถ้านับกันแบบโดนต่อโดนทีต่อทีหมัดต่อหมัดเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องออกที่เคียมรันอยู่เลยครับเพราะว่าเขาออกอาวุธได้รวดเร็วและบ่อยกว่านั่นเองนะครับและที่สำคัญคือพอเสือแบล็คจะสวนหรือโต้เนี่ยเคียมรันก็อาจจะวิ่งวนรอบเวทีไปอีกแล้วนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ผมมั่นใจว่าเคียมรันมีโอกาสเอาชนะเสือแบล็คได้มากกว่าครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะเสือแบล็คในวันนี้ไม่ใช่เสือแบล็คในวันนั้น ผมก็เลยคิดวิธีนะครับว่าเฮ้ถ้าเราเป็นเสือแบล็คเนี่ยเราจะปราบเคียมรันยังไง เราจะเอาชนะนักชกรูปแบบนี้ยังไงเราจะหาวิธีต่อยตั้งรับยังไงได้บ้างเมื่อเราแทบจะต่อยเขาไม่โดนเลยและเขายำเราอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยผมก็ลองคิดหาวิธีดูครับแล้วก็ได้ข้อสรุปมาว่าถ้าเป็นตะวันฉายเป็นน้องโอ๋หรือเป็นแฮกเกอร์ตี้หรือเป็นซุปเปอร์เล็กมีโอกาสที่เอาชนะเคียมรันได้ครับเนื่องด้วยจะว่าทุกคนที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมีอาวุธที่รุนแรงและชัดเจนหมดอย่างซุปเปอร์เล็กตะวันฉายหรือน้องโอ๋เนี่ยเป็นมวยที่เตะขาเตะลำตัวได้ดีทุกคนนะฮะไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาเนี่ยเตะแรงหมดและอาวุธเตะหรือการ basic ในการเตะเนี่ยรวดเร็วและคู่ต่อสู้เนี่ยป้องกันได้ยากและหาจังหวะเตะได้ดีนะครับสำหรับ3คนนี้คือผมก็เลยคิดว่าอาวุธยาวเนี่ยนำแน่นอนนะฮะก่อนเคียมรันจะเข้ามาต่อยได้เนี่ยโดนพวกนี้เตะหวดร่อนหมดนะฮะส่วนแฮกเกอร์ตี้เนี่ยด้วย basic การต่อยที่หนักและรุนแรงแล้วก็หาจังหวะการฉกฉวยในการต่อยเนี่ยได้ดีผมก็มั่นใจเลยว่าไม่แปลกใจที่เขาจะได้เป็นแชมป์ใน weight นี้นะครับที่มีเสือสิงห์กระทิงแรดเนี่ยเยอะมากก็วัดหมัดกับเคียมรันเนี่ยแฮกเกอร์ตี้อาจมีโอกาสเอาชนะไปได้ครับผมส่วนเสือแบล็คเนี่ยด้วยลูกที่ช้ากว่าทุกอย่างเลย basic การเตะเนี่ยอาจจะไม่หนักและรุนแรงเท่า3คนที่ผมกล่าวมาและ basic การออกหมัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าแฮกเกอร์ตี้แต่สิ่งหนึ่งที่เสือแบล็คมีคือความรุนแรงของลูกทุกลูกที่ออกนะฮะก็ค่อนข้างหวังผลได้เหมือนกันแต่ความช้าของเสือแบล็คนี่แหละฮะเป็นเรื่องที่ผมกังวลครับเพราะว่าถ้าต่อยกับเคียมรันเนี่ย keyword หลักๆคือความเร็วต้องวัดกันที่ความเร็วต้องเร็วพอที่จะออกอาวุธให้ทันเคียมรันนะฮะแล้วก็จังหวะที่ออกเนี่ยต้องดีด้วยซึ่งนักมวยไทยหลายๆคนเนี่ยเมื่อจังหวะไม่ดีพอก็เลือกที่จะไม่ออกหรือเป็นจังหวะที่ค่อมไปก็กลายเป็นว่าเคียมรันต่อยแล้วก็กระโดดออกไปนะครับกลายเป็นว่าเราก็กินเปล่าไม่มีจังหวะไม่มีลูกโต้เลยกลายเป็นตั้งรับซะอย่างเดียวมันจะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเสือแบล็คเนี่ยต้องจับจังหวะยังไงก็ได้ให้ได้นะครับแล้วผมก็แนะนำ3วิธีเนี่ยฮะถ้าจับจังหวะได้วิธีแรกนั่นก็คือใช้วิธีการเตะขาครับแน่นอนนะครับว่าเคียมรันเวลาจะมุดเข้ามาต่อยหรือโผล่ตัวเข้ามาต่อยเขาจะเป็นมวยที่ต่อยก่อนแล้วก็เตะด้วยการเขี่ยขาหน้าหรือเขี่ยพับนอกนะฮะอันนี้คือเป็นการเตะเพราะงั้นเสือแบล็คลูกเด็ดของเขาคือการจับขาดึงและต่อยนะฮะอันนี้จะทำได้ยากนะครับเพราะว่าเขาจะเตะเพียงแค่ต้นขาเท่านั้นจะก้มเข้าไปจับเนี่ยแล้วดึงแล้วก็ต่อยเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างยากครับเนื่องด้วยจะว่ามันต้องก้มต่ำมากนะฮะแล้วก็เคียมรันเนี่ยเป็นมวยที่เตะต่ำอยู่แล้วเพราะเขาไม่เตะสูงทำไมรู้ไหมครับเขาถึงไม่เตะสูงเพราะว่าถ้าเคียมรันเตะศาสตร์อาวุธยาวเตะลำตัวหรือเตะท่อนแขนเนี่ยที่เขาไม่ทำเพราะว่าจะโดนคู่ต่อสู้จับและดึงได้ครับเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำแล้วความพิ้วมันจะหายไปเขาเลยเตะล่างอย่างเดียวเหมือนคิกบ็อกซิ่งเลยแต่การเตะของเขาเนี่ยมันเร็วมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเตะให้ระแวงก่อนแล้วเขาก็จะมุดเข้ามาต่อยครับ1 2 3ไปเลยก็เป็นหมัดเย็บต่อยแบบตรงๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ยก็จะหลบได้ยากแล้วก็ป้องกันได้ยากด้วยแล้วก็สวนยากเพราะว่าช่วงที่ยาวกว่าและต่อยเน้นหมัดตรงเป็นหมัดเย็บตรงๆเนี่ยและเป็นหมัดที่แรงเนี่ยซ้ายหน้าของเคียมรันคือแม่นมากเนี่ยฮะทำให้คู่ต่อสู้ที่เจอเนี่ยตั้งรับลำบากเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำได้ครับนั่นก็คือการโฟกัสไปที่จุดสำคัญ ด้านล่างของเคียมรันทุกครั้งของมนุษย์เราที่ต่อยนะฮะขาหน้ามันต้องโผล่เข้ามาเสมอครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องทิ้งน้ำหนักนะฮะเพื่อทำการโผล่ตัวเข้ามานะครับสายตามองไปที่ขาหน้านะครับและใช้วิธีการเขี่ยขาหน้าครับให้เสียจังหวะถ้าเขี่ยไม่ได้ต้องเตะครับเตะให้อยู่ครับเหมือนที่ซุปเปอร์เล็กเตะขาหลังของทาเครุนะครับเตะแบบอยู่หมัดเลยนะครับแต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมแนะนำว่าให้เตะขาหน้าก่อนเพราะว่ามันเร็วครับมันเข้าแล้วออกทันทีจังหวะหวดแรงๆเนี่ยต้องมานะครับแล้วต้องเตะให้เขารู้สึกว่าแม่งเราเตะเจ็บจริงๆนะฮะเขาถึงจะไม่กล้าครับแล้วเริ่มกลัวแล้วมันจะทำให้จังหวะของเคียมรันเนี่ยเริ่มเสียฮะเขาก็จะเริ่มมีการเสียจังหวะออกไปเฮ้ยโอ้โหเข้ามาปุ๊บโดนเข้ามาปุ๊บโดนหวดเข้ามาปุ๊บโดนหวดอย่างเงี้ยฮะเขาก็เริ่มต้องหาจังหวะใหม่ละในการเข้าไปเข้าทำเข้าต่อยนะฮะซึ่งเคียมรันเป็นมวยที่เข้าเข้าออกออกอยู่แล้วนะครับจังหวะเข้านี่แหละเราจะได้กินเขา1ดอกและจังหวะออกเนี่ยหวดแรงๆได้อีก1ดอกนะครับแต่อาจจะโดนจับได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ทีต่อทีละแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งฮะนั่นคือหวดขาเสร็จปุ๊บนะฮะมุดเข้ากอดเลยนะครับเพื่อรอวัดจังหวะวงในกันวิธีนี้จะทำให้หยุดพายุหมัดของเคียมรันได้แต่ที่สำคัญคือเวลามุดเข้าไปก่อนหรือเวลาเข้าไปเนี่ยอาจจะต้องมีอาวุธนำตามเข้าไปด้วยนะครับไม่งั้นก็โดนหมัดหวดยับเหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องหาจังหวะกะดีๆคือเรื่องกอดตรงนี้ผมได้ทฤษฎีผมได้แนวคิดมาจากไฟท์ของอัสลามจอนต่อยกับน้องวัชรพลครับคือไฟท์เนี้ยผมดูแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยวัชรพลที่มันสู้กันแบบสูสีกับอัสลามจอนได้เนื่องด้วยจากว่ามันเดินเกาะติดอัสลามจอนได้นะและที่สำคัญคือด้วยตัวที่สูงกว่าอัสลามจอนเนี่ยนิดนึงนะครับโน้มคอมาแล้วล็อกแน่นๆนะครับคีมล็อกเลยแล้วก็แทงเข่านะฮะทำให้หยุดการต่อสู้เนี่ยที่เหมือนอัสลามจอนเนี่ยส่วนใหญ่จะล่อเป้าเป็นส่วนใหญ่เนี่ยทำให้หยุดได้ดีในระดับหนึ่งนี่เป็นการแก้เกมที่ดีมากนะครับแต่อันนั้นอ่ะวัชรพลมันสูงกว่าอัสลามจอนนิดนึงหรือไม่ก็ตัวพอๆกันไงแต่เสือแบล็คเนี่ยห่างกันถึง8เซนอ่ะมันก็ต้องอย่างนี้เปล่าวะมันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็กอดล่างเลยแล้วกันเพื่อทำการหยุดหมัดไปก่อนเหมือนคล้ายๆกับแทงกอดไรอันกาเซียครับใช้ความเตี้ยของตัวเองให้เป็นประโยชน์ผมมั่นใจว่าเรื่องนี้ทำได้ดีมันจะดูน่าเกลียดหน่อยแต่ว่ามันจะหยุดหมัดของเคียมรันได้ครับทำให้เคียมรันเนี่ยทำคะแนนกับเราเนี่ยยากยิ่งขึ้นและเขาจะรู้สึกอึดอัดวิธีที่2ครับเข่าเกาะติดวงในแบบแน่นๆเลยเมื่อเข้าไปกอดได้นะฮะโผกอดได้เมื่อไหร่ล็อกและไล่แขนกันครับผมมั่นใจว่ายิ่งตัวเตี้ยเนี่ยยิ่งงัดศอกได้ง่ายขึ้นงัดศอกสับกับคนที่อยู่ตัวสูงกว่าเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่สับศอกได้ดีกว่าและทำให้โดนเคียมรันได้ง่ายกว่าแต่เคียมรันจะงัดศอกลงมาเนี่ยมันจะยากกว่านะครับมันจะใช้ movement ที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่านักมวยไทยร้อยทั้งร้อยเนี่ยไล่แขนเก่งกว่าฝรั่งนะครับจริงๆเคียมรันเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าวงในเขาไม่เหนียวแน่นแน่นอนแต่จะเข้าไปไล่แขนเขาอย่างนั้นได้เนี่ยก็ต้องเสี่ยงเข่าเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะตัวสูงกว่าและแทงเข่าได้สูงกว่าอันนี้คือความได้เปรียบที่นักมวยตัวสูงอ่ะได้เปรียบกว่าแต่คนตัวเตี้ยก็ได้เปรียบด้านการงัดศอกครับเพราะฉะนั้นเสือแบล็คเนี่ยเป็นมวยที่ศอกซ้ายและศอกขวาได้ดีอยู่แล้วรอ วัดเข้าไปงัดศอกมุมในกันฮะผมมั่นใจว่าวิธีนี้มีโอกาสเอาชนะได้แล้วก็หยุดพายุหมัดได้ด้วยนะครับแล้วก็วิธีสุดท้ายครับวิธีที่3ที่ผมคิดค้นขึ้นมานั่นก็คือการมุดเข้าไปต่อยตัดลำตัวครับเมื่อเคียมรันเนี่ยหมัดมันเร็วและแรงใช่ไหมเราเขี่ยขาหน้าก่อนครับแล้วก็เตะตามนะครับแต่ที่สำคัญคือเมื่อมีจังหวะดีแล้วนะครับมุดซ้ายแล้วฮุกเข้าไปที่ลำตัวครับอันนี้แหละน่าสนใจนะครับยิ่งตัดลำตัวได้มากเท่าไหร่ยิ่งต่อยลำตัวได้เยอะเท่าไหร่นะครับอาจจะทำให้เขายุบหรือช็อตได้และถ้าเสือแบล็คได้นับเคียมรันนะผมมั่นใจเลยว่าไฟนี้เสือแบล็คตีหัวเข้าบ้านเหมือนเคียมรันทำกับคนอื่นไปเลยครับก็คือเกลือจิ้มเกลือกันไปเลยใช้วิธีนี้นะครับ move หลบใช้ movement หลบตามให้เคียมรันวิ่งไล่ตามเราบ้างนะฮะอ่ะมันจะดูน่าเกลียดมันจะดูอะไรหน่อยแต่ไม่สำคัญนะครับเราดึงจังหวะต่อยดึงจังหวะเตะดึงจังหวะต่อยดึงจังหวะเตะไปนะครับอันเนี้ยทำได้นะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ผมมองแล้วอาจจะช่วยวิธีการตัดลำตัวได้ดีขึ้นนั่นก็คือเมื่อเคียมรันต่อยเนี่ยเราดึงจังหวะออกมาก่อน1 step นะครับแล้วก็อาจจะเตะเขี่ยล่างนะครับแล้วก็หาจังหวะโผล่เข้าไปต่อยลำตัวอ่ะอันนี้อาจจะทำให้เสือแบล็คเนี่ยมีโอกาสในการออกหมัดและหลบหมัดเคียมรันในเวลาเดียวกันเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นครับก็อยู่ที่ยุทธวิธีอยู่ที่วิธีการอยู่ที่แผนการรบที่เสือแบล็คจะวางแผนไปแล้วครับแต่ผมมั่นใจว่าไฟต์เนี้ยตัดสินกันอยู่ที่2เรื่องใหญ่ๆนะฮะ2เรื่องใหญ่ๆที่ใหญ่และสำคัญที่สุดคือ 1 การวางแผนการรบของเสือแบล็คครับถ้าเสือแบล็ควางแผนการรบมาดีเกิน 80% มีโอกาสที่จะตีโต้และเสมอและเอาชนะเคียมรันไปได้ครับอันนี้นะครับอยู่ที่แผนการของเสือแบล็คล้วนๆครับถ้าแผนการดีและทำบนเวทีได้มีโอกาสเอาชนะครับกับ2คือเสือแบล็คต้องวัดความเร็วทีต่อทีกับเคียมรันครับว่าใครจะเร็วกว่าและอาวุธใครจะแม่นกว่าถ้าเร็วกว่าและแม่นยำกว่าก็มีโอกาสเอาชนะไปได้ครับเพราะว่าเคียมรันเป็นมวยที่เข้าออกรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นความเร็วสำคัญมากแต่ผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่าถ้าเสือแบล็คไปเดินดุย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 ตามเคียมรันเข้าไปเนี่ยอันนี้ค่อนข้างยากครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่เข้าแล้วออกแล้ววิ่ง footwork รอบเวทีไปนะครับมันจะเป็นการตอบโต้ที่เข้าถึงตัวได้ยากมากเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องไปยืนเข้าขนาดนะครับยืนนั่งนิ่งๆแลกซดแลกซัดกันไปเลยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาหาเราเองนะครับแต่ว่าเราต้องหาจังหวะที่จะตอบโต้เขาได้แบบว่าก่อนที่เขาจะทำเราหรือว่าในระหว่างที่เขาทำเนี่ยเราต้องหลบให้ได้เลยและที่สำคัญคือต้องหาวิธีตอบโต้ในช่วงระยะเวลานั้นเพียงแค่เสี้ยววิเนี่ยต้องทำให้ได้ครับเพราะงั้นเวลาการฉกฉวยโอกาสสำคัญจริงๆครับสำหรับไฟนี้ฮะจะเป็นโอกาสเดียวที่ทำให้เสือแบล็คเอาชนะเคียมรันไปได้นะครับผมวิเคราะห์ไว้แบบนี้แล้วกันนะครับแต่ถามว่าถ้ามองตามสถิติเนี่ยยังไงมันก็ต้องเป็นเคียมรันนาบาติอยู่แล้วที่เอาชนะเสือแบล็คไปได้นะครับแต่ถ้ามองตามรูปเกมมองตามการพัฒนาของเสือแบล็คหรือมองตามความกระหายของเสือแบล็คเนี่ยหรือว่าใช้ใจหรือว่าใช้พลังในการเชียร์เนี่ยมันก็ต้องเสือแบล็คอยู่แล้วฮะแต่ถ้าให้ผมพูดมาหนึ่งคนว่าใครเอาชนะไปได้ในไฟนี้ผมก็มั่นใจว่าเป็นเคียมรันครับเสือแบล็คนี่ต้องทำการบ้านหนักหน่อยแต่ถ้าแก้เกมมาดีวางแผนมาเนี้ยบและมีจังหวะทำที่ดีแถมได้นับเคียมรันเนี่ยโอเคครับตรงนั้นออกไปทางเสือแบล็คครับแต่เสือแบล็คเนี่ยต้องใช้วิชาการฉกฉวยที่ดีที่สุดและต้องทำให้ได้ในทุกๆประตูทุกๆมิติครับถึงจะเอาชนะเคียมรันไปได้นะครับผมไฟนี้ผมมองแบบนี้ก็ 80% ชนะคะแนนอยู่ที่เคียมรันนาบาติครับ 20% อยู่ที่เสือแบล็คครับแต่ถ้าเสือแบล็คมีโอกาสนับโอกาสน็อกเนี่ยเสือแบล็คอยู่ที่ 60% และเคียมรันอยู่ที่ 40% ครับวัดกันที่โอกาสนับโอกาสน็อกอย่างเดียวนะครับที่เสือแบล็คจะมีโอกาสเอาชนะไปได้นะครับขอตีเป็น2โจทย์แบบนี้ใหญ่ๆครับถ้าออกคะแนนเคียมรันครับแต่ถ้าออกลูกนับลูกน็อกเนี่ยเสือแบล็คต้องทำให้ได้นะจะได้เพียงแค่ 60% เท่านั้นนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลพูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไงยังไงผมก็ยังมองว่าเคียมรันมีโอกาสเอาชนะเสือแบล็คไปได้มากกว่าเสือแบล็คเอาชนะเคียมรันได้อยู่ดีครับทุกคนและทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ของผมนะครับอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็อยู่ที่รูปเกมของเสือแบล็คจะแก้เกมเคียมรันยังไงแต่ยังไงเคียมรันก็ยังออกแนวต่อยสไตล์เดิมอยู่ดีครับเพราะว่าเป็นสไตล์ที่ทำให้เขามีทุกวันนี้ได้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนและมีความคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์มาได้เลยใครที่ยังไม่กดติดตามผมรบกวนกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับผมเพราะว่าโอ้โหจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับก็ถือว่าไม่ลำบากลำบนเกินไปหลายๆคนเข้ามาดูตลอดไม่เคยกดติดตามมาเลยนะกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ